ครับก็วันนี้จะมาทดลองแหย่ไข่มดแดงนะครับ ที่สวนเราเนื่องจากว่าเรารดสวนตอนเช้านะครับ แล้วก็เอามดแดงมาปล่อยไว้นะครับ วันนี้ก็วันที่ 15 มีนานะครับเอ้ย14 มีนาสิ2563นะครับ แล้วก็จะลองทดลองแหย่ดูครับแหย่ไข่มดแดงครั้งแรกในสวนเราเองครับผม นำเสนอการแหย่โดยไม่แจ๋วครับ ไม่ซีเรียสนะครับได้มากได้น้อยก็แล้วแต่ หาดูรังใหญ่ๆครับ ต้นมะกอกน้ำ ก็ถามผู้รู้หลายท่านนะครับ ว่าวิธีการดูเนี่ยดูยังไงนะครับ ก็ดูรังที่เป็นฝ้า หนาๆโอ้ยครับรังนี้ สุดยอดมากเลยครับเนี่ย โอ้หล่นไม่เจ้าหล่น ไข่เต็มเลยครับ ไม่รู้ว่ากล้องจะซูมได้เห็นไหมโอ้หล่น มือใหม่ครับ โอ้ย คนแหย่ก็มือใหม่นะครับหัดแหย่ เพิ่งเคยแหย่กันครั้งแรกในชีวิตเนี่ยนะโอ้ดูดิครับ มันก็เม็ดข้าวร่วงลงมาเลยครับ <laughs> ร่วงลงมามีแต่ไข่ลูกใหญ่ๆครับ หลังแทงทีเดียวเลย แทงเลยแต่น่ะ โอ้ยรังนั้นยิ่งสุดยอดเลยครับ เอา ไม่แย่หรอ โอ้ย โอ้ยครับดูมันร่วงมาครับ มีแต่ไข่ใหญ่ๆอย่างนั้นเลย สมบูรณ์ ไข่สมบูรณ์มากนะครับเดี๋ยวต้องดัดแปลงที่แย่ใหม่ละนะครับที่รองใหม่ละ ครับทิ้งเยอะกว่าได้ครับ ไม่น้อยนะครับ <coughs> อาจจะเป็นถ้วยอยู่ ถ้วยน้ำจิ้มนะ เทเลย เดี๋ยวต้องออกแบบใหม่ เนี่ยได้ไม่น้อยนะครับเนี่ย แหย่ไข่มดแดงในสวนเราเองครับ นี่แค่2 ลังนะฮะ หล่นทิ้งก็ไม่น้อย <laughs> ครับคนแหย่บอกมดกัดนะฮะ แล้วก็ ใส่ แป้งมันนะฮะ เพื่อไล่เขานะครับ เราไม่ได้ฆ่าแม่เขานะครับ มดกัด ฮะ ครับสำหรับทริปนี้ เดี๋ยวทำแค่นี้ก่อนนะครับ ถ่ายทำให้ชมแค่นี้ก่อน เดี๋ยวดัดแปลงที่แย่ก่อนนะครับผม ครับขอบคุณท่านติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กด Subscribe ให้ด้วย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ต้องเอาหนึ่ง